เก็บของเก็บของ ไม่มีปืนเลยอะ ข้างบนก็ไม่มี โอ้อยู่นี่ ถ้ามีคนลงนี่คือตายแล้วนะ
The airdrop is coming. Engage the enemy. The airdrop is coming.
ลงไป เอา กดไม่ถูก เอา เอ้ย จะตาย เอากดผิดกดถูก เกือบไปแล้ว ปั๊มก่อน ปั๊มเกาะแป๊บ เพื่อนมันมาช่วยนี่แน่เลยเนี่ย
Enemy eliminated.
กดผิดกดถูก ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อน ไปเล่นเกมอื่นซะนานเลยไปกินเล่นเกม Card Rider กลับมาเล่น Battle Royale คนเรื่องเลย นั่นไง ลงไป เจ็บ โดนเวท หลบสิ งงกับชีวิต ไหนคนมา นั่นไง ซ้ำ
Enemy
ไม่ได้การแล้ว เพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเลื่อนเปิดแล้วลงไปซ้ำลงไปซ้ำเอ้ย เกือบ
Down.
ได้ยินเสียงอะนั่นไงนั่นไง
The airdrop is coming.
ยิงไม่ค่อยโดนเลยเราอะ
Engaging the enemy.
ผมเชื่อมั่นใน AK47 ของผมว่ามันแม่นกว่าทนาย ส่งไปเดี๋ยวมันก็โดน
Down. Enemy eliminated.
นี่ไง
The airdrop is coming.
ได้แล้ว ทีนี้แน่ ใคร อะไรไปแล้ว สวัสดีครับ เอ๋
Enemy down.
อยู่ไหนอ่ะเห็นแวบๆอยู่อ่ะ นี่ โกดังต้องมีคนแน่เลยถ้าวงบีบมาอย่างเงี้ย ไม่ข้างบนก็ข้างในอ่ะ
The airdrop is coming.
ข้างบนไม่มี เอ๊ะอะไรแวบๆอะไรแวบๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 ไม่ล้ม ไปไหนแล้วอ่ะ เต็มไปหมดเลยตีน นั่นไง ไม่ปั๊มเกาะแน่เลย คน หลบ ปาระเบิดไปหนึ่งที ไม่โดนโอ้ย โอ้ยเหนื่อย อีกคนเดียว อีกคนเดียว เฮ้ยเพื่อนยิง นั่นไง นั่นไง แม่นกว่าสไลด์ แม่นอยากกระจับวาง แม่นไม่โดนเลย ไม่รอดผมหรอก เอ้ย เฮ้ย